ยกตัวอย่างมาสักหนึ่งสองสามค่ะ อันนี้ขอก่อนนะคะ ขอประแจอย่าเพิ่งบล็อกนะคะ แม่สาจะคุยกับเขา คุณตอบแม่สาแบบผู้ใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเห็นแต่หลายคนพูด มาค่ะ พิมพ์มาสักหนึ่งสองสามคน การบล็อกทำให้ F หาย การบล็อกทำให้ เอฟ ซี หาย ถ้าคนนั้นเป็น เอฟ ซี แม่สา เอฟ ซี ก็คือแฟนคลับ ก็คือผู้ติดตาม ก็คือคนที่สนับสนุนแล้วก็ชื่นชมเราค่ะ ถ้าคนคนนั้นเป็น เอฟ ซี เราจริงๆ คือผู้ที่ติดตามเราจริงๆ คือผู้ที่ชื่นชมแล้วก็สนับสนุนเราจริงๆ เขาจะไม่คอมเมนต์ประโยคที่ทำให้เราเสื่อมเสียหรือว่าทำให้เราจำเป็นต้องบล็อกนะคะ นะ ถ้าคนนั้นคือ เอฟ ซี ก็คือผู้ที่สนับสนุนเราจริงๆ เขาจะไม่คอมเมนต์เป็นเหตุให้เราต้องบล็อกค่ะ เราไม่ได้บล็อกเพราะว่าความเกลียดชัง เราบล็อกเพราะคอมเมนต์ที่ปั่นให้คนอื่นเอาไปทำเป็นประเด็น คอมเมนต์ที่ทำให้เราเสื่อมเสียเสียหาย คอมเมนต์ที่ดูถูกดูหมิ่นคนอื่นนะคะ เรามีเหตุผลในการบล็อกค่ะ นะคะ การบล็อก แต่ละคนน่ะ เราไม่ใช่บล็อกมั่วๆนะคะ คำว่า เอฟ ซี เราคือแฟนคลับเราคือผู้ติดตามเราคือผู้ที่สนับสนุนเรา เพราะฉะนั้นผู้ที่สนับสนุนเรา ถ้าเราไปเห็นเขาสนับสนุนคนที่กำลังด่าเราอยู่ เราก็บล็อกค่ะ เราเห็นแล้วว่าคนที่เข้ามาในช่องเรา มาช่องเราก็เชียร์เราก็มี มาเล่นเกมเอาของรางวัลในช่องเราก็มี แต่เราก็ไปเห็นเขาไปเย้ยวเย้ยวไปชื่นชมไปเป็นแฟนคลับคนที่ด่าเราอะนะคะ อันนี้แม่แม่สาใช้สิทธิ์เลยว่าคนคนนี้ไม่ควรจะมาชิงรางวัลหรือว่ามาในช่องเรานะคะ บล็อกแล้วปล่อยหลายช่องทำแล้วแม่ แม่สาไม่ใช่คนหลายใจไม่ใช่คนโลเลค่ะ กว่าจะบล็อกก็ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกนะคะ ไม่ใช่แบบว่าจู่ๆแล้วจะมาบล็อกนะคะ อ่าโอเค ยกตัวอย่างมาได้เลยค่ะ แม่สาพร้อมจะคุยแบบผู้ใหญ่แล้วก็ใจเย็นค่ะ ยกตัวอย่างมาเลย แม่สาไม่รู้หรอกค่ะว่ากิมจิมาจากช่องไหน แต่พร้อมที่จะคุยด้วยเหตุด้วยผลเหมือนกันนะ แม่สามีตัวตนแต่กิมจิเป็นรูปลูกหมาตัวหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างมาได้เลย พร้อมที่จะคุยถึงแม้ว่าคุณจะเป็นอวตาร แม่สามีเหตุผลในการบล็อกนะคะ แล้วเหตุผลเมื่อกี้แม่สาก็พูดไปแล้วว่ามีเหตุผลอะไรบ้างในการบล็อกนะคะ แม่สาเป็นผู้ดูแลช่องค่ะ ช่องน้องไอซ์ชาแนล ช่องแม่น้องชมพู่แฟมิลี่ แม่สาเป็นผู้ควบคุมดูแล ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิป เพราะฉะนั้นผู้ควบคุมและดูแลจะดูแลทุกอย่างที่ทำให้ช่องเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ เป็นไปได้ดีค่ะ ป้ายานจันสีบูมและอีกหลายแม่สาต้องเปิดใจ เปิดทำไมอะคะ ฮะ ตลกมากอะคุณกิมจินะ ป้ายานคือแม่ยานแม่สาไม่บล็อกอยู่แล้วนะคะ แล้วจันสีบูมอะแม่สามีเหตุผลในการบล็อกค่ะ นะคะ อันนี้คือตลกมากตลกแล้วค่ะ นะ ถ้าตอนนี้แม่สาด่าคุณกิมจิแบบหยาบคายนะแม่สาใช้คำหยาบคายเหมือนที่แม่สาโดนพวกเขากระหน่ำมานะคะ คุณกิมจิจะทนไหวไหมคะ อย่างเช่น เอ่อคุณกิมจิเนี่ยใช้รูปโปรไฟล์หมาแทนตัวเองเนี่ย คุณกิมจิ ปกติอะรูปโปรไฟล์ก็คือ เป็นรูปโปรไฟล์ที่เป็นตัวตนของเราใช่ไหมคะ แต่คุณใช้รูปหมาแทนตัวเองอะนะ เปิดใจทำไมคะ คุณไม่รู้ไม่รู้สึกเจ็บเหรอ คุณไม่มีความรู้สึกเหรอคะ คุณเป็นคุณเป็นก้อนหินหรือคุณเป็นอะไร คุณเป็นคนไม่มีความรู้สึกเหรอคะ นะ ไปได้แล้วนะคะ เชิญนะ แม่สาตอบคุณแล้ว แล้วก็จะไม่ลบไลฟ์นี้ไม่ไม่ต้องอะไร ถ้าเกิดว่าใครจะดูดตรงนี้ไปทำประเด็นหรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะ หมายถึงเขาเลิกบล็อก เอฟ ซี ที่เห็นต่าง อ๋อ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนเลยค่ะนะ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เข้าใจคำว่าความคิดเห็นส่วนตัวไหมคะ ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวของแม่สาก็คือแม่สาเข้าใจว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราเสื่อมเสียหรือว่าเราเจ็บปวดเสียหายอะไรแบบนี้แม่สาบล็อกค่ะนะทำให้ช่องเราเสื่อมเสียแม่สาบล็อกทำให้เราเสื่อมเสียแม่สาบล็อกทำให้ เอฟ ซี คนอื่นไม่สบายใจแม่สาบล็อกทำให้เกิดประเด็นที่จะทำให้เกิดดราม่าแม่สาบล็อกค่ะ โอเคไหม ช่องอื่นๆที่เขาบล็อกแล้วปล่อยอ่ะมันขึ้นอยู่กับการควบคุมดูแลของเจ้าของช่องแต่ละช่องเลยค่ะ นะ ช่องนี้แม่สาควบคุมแบบนี้แม่สาดูแลแบบนี้แล้วเหตุเหตุผลของแม่สาแม่สาก็อธิบายไปแล้วนะคะว่าแต่ละช่องแต่ละช่องก็คือดูแลตามเหตุผลของตัวเองด้วยแล้วก็เหตุผลของ YouTube ด้วยนะคะ YouTube เขามีกฎของ YouTube ด้วยนะคะอย่างเช่นพวกคำหยาบพวกอะไรพวกนี้ YouTube มันก็บล็อกของมันด้วยนะคะแล้วเจ้าของช่องก็มีสิทธิ์ที่จะควบคุมดูแลช่องให้เป็นไปด้วยดี ด้วยสติปัญญาของเจ้าของช่องด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้าของช่องด้วยนะคะ อันนี้คือเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมเราบล็อกใคร ถ้าคุณพูดคำหยาบ หยาบครั้งแรกเราอาจจะแค่ลบคอมเมนต์หยาบครั้งที่สองเราอาจจะแค่ลบคอมเมนต์ไปดูหมิ่นผู้อื่นไปเอาชื่อผู้อื่นมาพูดอย่างนี้นะคะเราก็อาจจะแค่ลบคอมเมนต์นะคะ นะแต่ถ้าหยาบไม่หยุดเราก็บล็อกค่ะทำไมเราไม่ปล่อยเพราะคุณหยาบไม่หยุดค่ะ ไม่เปลี่ยนนิสัยไม่เปลี่ยนคอมเมนต์ไม่ปรับปรุงตัวเองบล็อกเลยค่ะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชุมชนไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสาธารณะเลย นะ การที่จะมีคนมาพูดหยาบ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 อยู่ในช่องเราประจำประจำประจำอ่ะแม่สาคิดว่า เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้เขามาละเลงคำหยาบในช่องเราทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ เพราะอะไรคะ พื้นที่ของเราเปิดเป็นสาธารณะค่ะไม่มีประโยชน์กับสาธารณะเลย บล็อกไปค่ะเหมือนโรคจิตเหมือนคนเป็นโรคจิตเหมือนอะไรแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้มาเขามาละเลง ไม่จำเป็นต้องเห็นแก่ ยอดผู้ติดตามแล้วทำให้ช่องเราเสื่อมเสียทำให้ผู้ที่มาดูมาเห็นเนี่ย ต้องมาชื่นชมกับคำหยาบอย่างเช่นบางคนนี่อวัยวะเพศว่อนเลยนะไม่จำเป็นต้องเปิดให้เป็นสาธารณะค่ะไม่จำเป็นต้องให้เขามีพื้นที่ในการละเลงสิ่งที่เขาอยากละเลงนะนี่คือช่องเราเรามีอำนาจในการจัดการ ขอบคุณพี่ธีรพงษ์ที่ยังอยู่กับน้องนะคะ